สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้ากว่าพม่าจะรู้ตัวก็เจ็บหนัก สัญญาณว่ารัฐบาลทหารเมียนมากำลังพยายามแก้เกม พลิกฟื้นสถานการณ์ ความรุนแรงจากการถูกกลุ่มชาติพันธุ์รุมถล่มได้เริ่มขึ้นแล้ว ดูได้จากการเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของนายตานช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเมียนมาที่บินลัดฟ้าไปพบกับนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาภายใต้กำหนดการเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศล้านช้างแม่โขงหรือ LMC ครั้งที่ 8 ที่มีเมียนมาจีนเป็นประธานร่วม เพราะกรณีนี้สำนักข่าวอิราวดีสื่อสายต่อต้านรัฐบาลเมียนมารายงานอ้างแหล่งข่าวว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเมียนมาได้ขอนายหวังอี้ให้ใช้สิทธิพลเมืองของรัฐบาลจีนช่วยคลี่คลายสถานการณ์ประสานงานกับกลุ่มพันธมิตรชาติพันธุ์โกก้างตะอางอาระกันที่กำลังรุมถล่มกองทัพเมียนมาในตอนเหนือของรัฐฉานยื่นเงื่อนไขพิเศษว่ารัฐบาลทหารเมียนมาจะให้กลุ่มชาติพันธุ์แก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของเงื่อนไขสันติภาพและให้หลักประกันว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลเมียนมาให้ไฟเขียวพร้อมสำทับมาด้วยว่า จะยอมตกลงเรื่องของสิทธิประโยชน์ของกลุ่มชาติพันธุ์เพิ่มเติมโดยเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นชัดเจนประการแรกว่ารัฐบาลเมียนมารู้ตัวแล้วว่าไม่สามารถรับศึกหลายด้านได้อีกต่อไปเพราะนอกจากการสู้รบในตอนเหนือของรัฐฉานแล้วกองทัพเมียนมายังต้องรับมือกับการลุกฮือโจมตีของกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นรัฐยะไข่รัฐชีนรัฐคชินรัฐสกายรัฐกยารัฐกยีนรัฐมอญไปจนถึงรัฐพะโคเรียกได้ว่าเกือบจะครบทุกรัฐอยู่แล้วประการที่2รัฐบาลเมียนมารู้ตัวแล้วว่าต้องคุยกับใครเพราะมีรายงานก่อนหน้านี้ว่ารัฐบาลจีนมีความไม่พอใจที่รัฐบาลเมียนมาไม่ยอมจัดระเบียบปราบปรามเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมายตามพรมแดนอย่างจริงจัง จนทำให้ต่อมานั้นทางกลุ่มของ MNDAA ซึ่งส่วนใหญ่มีเชื้อจีนฮั่น ตัดสินใจเอาใจรัฐบาลจีนบุกโจมตีเมืองตามพรมแดนและจับตัวกลุ่มอาชญากรคอลเซ็นเตอร์ส่งข้ามแดนไปจีนให้จีนนั้นดำเนินคดี และประการที่ 3 จากสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้น ในขณะนี้แสดงให้เห็นเลยว่ากลุ่มที่เป็นภัยคุกคามแก่รัฐบาลเมียนมานั้นมีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆก็คือ 1. กองกำลังติดอาวุธประชาชนหรือ PDF ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางประสานงานกับกลุ่มชาติพันธุ์ 2. กลุ่ม MNDAA ที่บุกโจมตีอย่างหนักในตอนเหนือของรัฐฉาน และ 3. กองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยงที่อ้างว่าใกล้ยึดรัฐกะยาและกำลังบุกเข้าไปในรัฐพะโคทางตอนใต้ของกรุงเนปิดอร์ รัฐบาลเมียนมานั้นคงรู้ตัวแล้วว่าจำเป็นที่ต้องลดความตึงมือหากทำสำเร็จขจัดภัยคุกคามไปได้สักแนวรบคงมีทหารหายใจปรับกระบวนทัพกันใหม่ความคืบหน้า Aftershock ศึกพม่าส่วยชายแดนไทยเบ่งบาน ศึกภายในพม่ากระทบถึงไทยเมื่อผู้ลี้ภัยจากการสู้รบทะลักสู่ศูนย์พักพิงตามแนวชายแดน เพิ่มโอกาสทองให้กับเจ้าหน้าที่ไทยหากินกับส่วยจากผู้อพยพคนต่างด้าวเป็นล่ำเป็นสันยิ่งกว่าเดิม ทั้งเรื่องของการทำบัตร10 ปีสวมสิทธิ์เป็นคนไทยซื้อที่ดินอาคารประกอบธุรกิจในไทยที่ทำอย่างเป็นล่ำเป็นสันมานานจนมีคนต่างด้าวอยู่ไทยเกินกำหนดกว่า 2 ล้านคนปัญหานี้กระทรวงมหาดไทยจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้ ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กเมื่อ 8 ธันวาคมที่ผ่านมานายสนธิลิ้มทองกูลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการได้กล่าวถึงผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบในรัฐทางตอนเหนือของพม่าระหว่างกองทัพรัฐบาลทหารกับกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่เขตปกครองพิเศษโกก้างเมืองเล่ากาย ซึ่งปะทุตั้งแต่ 27 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งจนขณะนี้ได้ขยายวงกว้างไปตามเมืองสำคัญหลายแห่ง ทั้งนี้ระยะแรกสงครามในพื้นที่เขตปกครองพิเศษโกก้างที่มีอาณาเขตติดกับชายแดนจีนทางมณฑลยูนนานแต่ก็มีคนไทยเรานั้นได้รับผลกระทบโดยตรงเช่นกัน เพราะระหว่างที่มีการทำสงครามโดยฝ่ายนักรบชาติพันธุ์มีเป้าหมายเพื่อการกวาดล้าง 4 ตระกูลใหญ่ เมื่อรวมกับตระกูลหมิงกลายเป็น 5 ตระกูลใหญ่กลุ่มจีนเทาที่เข้ามาทำธุรกิจการพนันทั้งเปิดบ่อนการทำพนันออนไลน์ค้าประเวณีและขบวนการคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่เขตปกครองพิเศษโกก้าง 4 ตระกูลใหญ่ แห่งโกก้างนั้นนำโดยตระกูลหลิว หลิวเจิ้งเสียง หรืออีกชื่อคือ หลิวอาเป่า ตระกูลไปหรือไปสัวเฉิง ตระกูลเว่ยหรือเว่ยเชาเหริน ตระกูลหลิวหรือหลิวกัวซี ขณะเดียวกันกลับปรากฏพบข้อมูลคนไทยไม่ต่ำกว่า 300 คนวงเล็บตามข้อมูลเชิงลึก น่าจะมีคนไทยนับพันคนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปทำงานขายบริการ ทำงานเป็นพนักงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และบ่อนการพนันกลางเขตปกครองพิเศษโกก้าง ที่ตอนนี้ถือเป็นสมรภูมิรบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่าอีกด้วย โดยคนไทยทั้งหมดนี้มีทั้งสมัครใจไปร่วมขบวนการ ทั้งถูกหลอกเข้าไปร่วม หรือถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวก็แล้วแต่ อย่างไรก็ตามทางการไทยของเรานั้น ก็ได้ใช้การเจรจาผ่านผู้แทนระหว่างประเทศไทย ประเทศพม่า และประเทศจีน เพื่อให้การช่วยเหลือคนไทยบางส่วนออกมาได้ มีเหลืออยู่บางส่วนที่ต้องติดอยู่ค่ายทหารพม่า เพื่อรอการส่งตัวกลับมาสู่มาตุภูมิให้ได้อย่างปลอดภัย เหตุการณ์ดำเนินไปตามครรลองของสถานการณ์ที่ควรจะเป็น ความคืบหน้าล่าสุด พม่าวอนจีน กล่อมชาติพันธุ์หยุดรบ สถานการณ์ความขัดแย้งในเมียนมายังไม่มีทิศทางที่ดีขึ้น หลังกองกำลังติดอาวุธประชาชนหรือ PDF ร่วมมือกับกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ในรัฐต่างๆ เปิดฉากทำสงครามกลางเมืองกับกองทัพเมียนมามาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ไล่ตั้งแต่ภาคเหนือจรดถึงภาคกลางตอนล่าง รวมถึงรัฐกะเหรี่ยงติดกับพรมแดนประเทศไทย โดยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม สำนักข่าวอิราวดีของเมียนมารายงานว่า นายตานช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาเดินทางไปยังกรุงปักกิ่งของจีน และขอให้รัฐบาลจีนเข้าช่วยเหลือคลี่คลายสถานการณ์ทั้งนี้ แหล่งข่าวในรัฐบาลเมียนมาเปิดเผยกับสำนักข่าวอิราวดี นายตานช่วยเข้าหารือเป็นการส่วนตัวกับนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนในกรุงปักกิ่ง ขอให้รัฐบาลจีนใช้อิทธิพลเกลี้ยกล่อมกลุ่มชาติพันธุ์ โกก้าง ตะอาง อาระกัน ที่ร่วมมือกันบุกตีฐานที่มั่นของกองทัพเมียนมาในพื้นที่ตอนเหนือของรัฐฉาน ทางภาคตะวันออกของประเทศที่ติดกับพรมแดนจีนมาตั้งแต่ 27 ตุลาคมให้ยอมยุติการสู้รบและยอมส่งตัวแทนนั้นเข้าเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลเมียนมา โดยรัฐบาลเมียนมานั้นยอมที่จะให้กองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์มีการกำหนดเงื่อนไขใหม่ และกรณีนี้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลเมียนมาพร้อมที่จะยอมตกลงในเรื่องของสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม ความคืบหน้าไทยและพม่าจัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจ สื่อนอกรายงานว่า กระทรวงการต่างประเทศของไทยกล่าวว่า ประเทศไทยและพม่าที่เสียหายจากความขัดแย้ง ได้สร้างกองกำลังเฉพาะกิจ เพื่อส่งเสริมความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ผู้พลัดถิ่นจากการต่อสู้ ซึ่งอาจจะรวมถึงหน่วยงานช่วยเหลืออื่นๆ และไทยหวังว่าแผนดังกล่าวจะนำไปสู่การมีส่วนร่วมเชิงสร้างสรรค์ ระหว่างพม่าที่ปกครองโดยทหารและกลุ่มอาเซียน ความรุนแรงได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นในพื้นที่ชายแดนของพม่า เนื่องจากพันธมิตรของกองทัพชนกลุ่มน้อย ได้ปลุกระดมให้ชาวบ้านต่อต้านและร่วมกันโจมตีทหารพม่าทั่วประเทศ สหประชาชาติคาดว่ามีประชาชนมากกว่า 300,000 รายต้องพลัดถิ่น เนื่องจากการสู้รบนับตั้งแต่การโจมตีของกลุ่มกบฏ เริ่มต้นขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคม 2023 ในจำนวนนี้มากกว่า 2 ล้านรายถูกบังคับให้อพยพหนีไป นับตั้งแต่รัฐบาลทหารและการปราบปรามในปี 2021